สวัสดีครับลุงเนทนะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมและสำหรับวันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนั่นเองนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมใหม่ในวันนี้นะครับผมนี่เลยครับกอซ่าโครงกระดูกนั่นเองนะครับผมกับ Max 10 My Eye ตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมจนไปถึงวันที่ 6 พฤศจิกายน 2567 นั่นเองนะครับผมก็ในส่วนของ skin กอซ่านี้ก็จะเป็น skin ใหม่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับลุงเนทจะมาล่า skin นี้ให้น้องๆดูนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมี item ชิ้นไหนมาในกิจกรรมนี้กันบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวเรารอติดตามกันในคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับโอเคทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมและนี่ก็คือกิจกรรมกอซ่าโครงกระดูกนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะมีในส่วนของ skin ปืนกอซ่านะครับผมท่าทางใหม่นะครับผมไอซ์วอลหลุมศพอะไรพวกนี้กล่องดวงใจพวกนี้เป็นของ เมื่อปีที่แล้วนะครับผมก็คือ item เคยมาแล้วนะครับผมรวมไปถึง Max 10 My Eye ด้วยนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับลุงเนทจะมาล่าท่าทางแล้วก็ skin กอซ่าชิ้นนี้ให้น้องๆดูนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามกันในคลิปนี้เลยดีกว่านะครับผมมาทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงเนทด้วยนะครับผมใครยังไม่ได้กดฝากกดด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมก็กิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมตู้สุ่มรังผึ้งนะครับผมนี่ โทเค็นสูงสุดนะครับผมก็คือ200โทเค็นนะตรงนี้นะเป็นโทเค็นฮาโลวีนนะคุณดู ไปเลยดีกว่านะครับ คือได้200โทเค็นอ่ะเกือบได้ skin ปืนเลยนะคนดู ปึ๊บ ปึ๊บ ไป เฮ้ยเอ้า ได้ท่าทางเฉย เอ้า ผมสุ่มได้ท่าทางเฉยเลยเอาละทีนี้เราเหลือแค่กอซ่านะคนดู ก็คือผมสุ่มไป10 ครั้ง10 บวก 1 ครั้งนะ150เพชรได้ท่าทางเลยนะครับผมแต่ว่า skin ปืนยังไม่ได้นะ ปึ๊บ ได้ท่าทางเฉยเลยงง โอเคมาดูกันต่อนะครับปึ๊บ นี่โทเค็นฮาโลวีนนะคุณดูโทเค็นฮาโลวีน อีก10 ครั้งครับ10 บวก 1 ครั้งเนี่ยจะใช้เพชรอยู่ที่150เอ้ย150เพชรนะแล้วก็1ครั้งจะใช้เพชรอยู่ที่15เพชรนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงเนทด้วยนะครับผมใครยังไม่ได้กดฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามการ live stream ด้วยนะครับผมเร็วๆนี้จะกลับมา stream สร้างห้องแจกเพชรนะครับผมอย่าลืมมาเล่นมาดูกันด้วยนะครับ ไปกันต่อ ตอนนี้เรามีอยู่110โทเค็นแล้วนะครับ คลิปนี้น่าจะจบเร็วหรือเปล่า ผมมีแล้ว ได้ท่าทางแล้วแม็กซิบมีแล้วกล่องดวงใจมีแล้วนะครับผม ไปกันต่อฮะปึ๊บ แต่ว่าไอซ์วอลผมยังไม่มีนะไอซ์วอลนี่ก็จะใช้69เพชรด้วยนะคุณดูเอ้ย69โทเค็นฮาโลวีนนะครับในการแลก ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยเด้อ โอเค เอาของลุมศพเรามีแล้วนี่หว่าได้ซ้ำนะครับ3โทเค็น1โทเค็น1โทเค็นครับ200โทเค็นน้องๆคนไหนสุ่มออก200โทเค็นคอมเมนต์หน่อยดิ มีใครได้ปะ มันออกยากไหมไอ้200โทเค็นเนี่ยตรงเนี้ย200โทเค็นเลยนะคนดู คือได้ตกอันเดียวเนี่ยคือเกือบ ได้ปืน skin ปืนโกซ่านะคนดู ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ3 1ไปกันต่อครับ150เพชรนะครับผม10บวก1ครั้งเป็น11ครั้งนะคุณดู ดูกันต่อ แล้วก็ส่วนท่าทางนะครับผมน้องๆคนไหนที่สุ่มมาแล้วได้การันตีเหมือนพี่หรือเปล่าหรือลุงหรือเปล่าก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยเฮ้ยเอ้า ไอวอ จบแล้วอย่างนี้ผมได้ไอวอทีนี้ผมต้องการแค่อีก110โทเค็นนะครับผมก็จะได้ skin ปืนแล้วนะคนดู เฮ้ยทำไมกิจกรรมนี้มันออกไอ้นี่ง่ายจังวะ มันการันตีของออกง่ายนะคนดูเมื่อกี้ผมได้ท่าทางได้เซฟอนะครับผมน้องๆคนไหนได้การันตีชิ้นไหนกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับผมฝากกดติดตามด้วยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ เอ้าเฮ้ย นี่ ภาพโปรภาพอะไรนะเขาเรียกภาพพื้นหลังอ่ะคนดูพื้นหลังตรงโปรไฟล์อ่ะ ได้เฉย เนี่ยการันตีของเนี่ยขาดชิ้นเดียวก็คือกอซ่าชิ้นนี้แหละนะครับผมที่ผมยังไม่มีนะนี่ก็จะมี item นี้นะกล่องดวงใจไอซ์วอล พื้นหลังนะครับผมแม็กซิบไอ้นี่พวกนี้ผมมีแล้วนะแต่ว่าเมื่อกี้ที่ออกมาก็คือจะมีกล่องศพนะกล่อง ดวงใจนะครับผมไอซ์วอล พื้นหลังโปรไฟล์นะครับผมแล้วก็ท่าทางนะก็คือเอาจริงๆอ่ะผมสุ่มกิจกรรมเนี่ยผมได้4ชิ้นนะก็คือนี่1 2 3 4นี่เลยนะ การันตีเลย นะครับน้องๆก็ได้การันตีชิ้นไหนกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมโอเคตอนนี้เราเหลืออีกเท่าไหร่40เท่าไหร่40กว่าโทเค็นนะคนดู โอเคไปกันต่อครับ ตอนนี้เรามีอยู่276โทเค็นนะครับผมขาดอีก23โทเค็น นะครับ มา23โทเค็นนี้ผมจะได้เลยหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม10บวก1ครั้งโอ้โห ขาด2ชิ้น โอ้ อ่ะขาด2ชิ้นเดี๋ยวผมสุ่ม1ครั้งให้น้องๆดู เดี๋ยวผมสุ่ม15เพชรให้น้องๆดูนะครับผม1ครั้งอย่าลืมไลค์แชร์อย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะครับดูนะ1ครั้ง15เพชรจะได้กี่โทเค็น ปึ๊บน้องๆว่าได้กี่โทเค็น นี่ไงได้2พอดีเป๊ะ โอ้โหคนดู เนี่ยผมแลกได้เลยนะ ผมแลกได้แล้วแค่นี้คือผมแลกได้เลยนะครับผมในส่วนของ กอซ่าโครงกระดูกนะครับโอเคแลกเลยแล้วกันนะครับผมไม่ต้องรีรอไม่ต้องรอช้าครับผมนี่ได้มาแล้วนะครับผมในส่วนของ ปืนกอซ่านะครับผมโครงกระดูกนั่นเองนะครับผมนี่ เรียบร้อยครับได้มาแล้วฮะ โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมลุงเน็ตก็หมดไปกี่เพชรวะคนดู โห 2,000 เพชรได้ป่าวะ 2,000 3,000 เพชรอะประมาณนี้นะครับผมโอเคก็ อย่าลืมไปหาสุ่มหา ซื้อกันด้วยแล้วกันนะครับผมน้องๆได้การันตีชิ้นไหนกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมเสียไปกี่เพชรก็มาคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน
Get too close, and you might get burned.
นะครับ